อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับผม วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับกับช่อง CNN สำนักข่าวชาวบ้านครับผม วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 10 พฤษภาคม พศ 2563 นะครับ <coughs> วันนี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับย้ำนะครับ ปิดยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับภายในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับผมสำหรับคนไหนนะครับสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ให้รีบๆไปยื่นทบทวนสิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าระบบจะปิดวันนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับหากหลังจากนี้แล้วท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นั้นนะครับผม โอเคครับต่อไปครับ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเงินนะครับ 5,000 บาทนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับ ล่าสุดนะครับ มีผู้ผ่านเกณฑ์นะครับที่ได้รับสิทธิ์แล้ว เป็นจำนวนนะครับ 13.4 ล้านคนนะครับ และโดยกระทรวงการคลังนะครับได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วกว่า 11 ล้านคนนะครับ และจะจ่ายให้ครบ 13.4 ล้านคน ซึ่งอีก 2.4 ล้านคนนะครับจะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์หน้านะครับผม <coughs> สถานะที่คาดว่าจะได้รับเงินแน่นอนนะครับภายในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือสถานะเขียวนะครับ ที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ที่เปลี่ยนสถานะมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7 วันนะครับผม สัปดาห์หน้าท่านได้รับเงินแน่นอนครับผม และสำหรับสมาชิกนะครับที่ <coughs> เดือนที่แล้วนะครับที่ได้รับเงินวันที่ 9 วันที่ 10 เมษายนนะครับผม ท่านก็จะได้รับในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับถ้าหากท่านได้รับเงินวันที่ 9 เมษายนท่านก็ต้องได้รับวันที่ 9 พฤษภานะครับ แต่ว่า ภายในเดือนนี้นะครับวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะครับตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดของทางธนาคารนะครับทางธนาคารจึงไม่ได้โอนเงินนะครับ ก็จะได้รวบยอดนะครับไปเป็นวันที่ 11 นะครับผม ก็คือสำหรับคนที่เคยได้รับแล้วนะครับ ในวันที่ 9 วันที่ 10 เดือนเมษาที่แล้ว ท่านก็จะได้รับเงินเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ รวบยอดไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ส่วนคนใหม่นะครับที่ขึ้นสถานะเขียวแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินสักเดือนเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ทางธนาคารนะครับ ทุกธนาคารนะครับจะทยอยโอนเงินนะครับ ให้กับท่านที่ผ่านสถานะขึ้นสถานะเขียวแล้วนะครับ จะ ได้รับเงินทั้งสิ้นนะครับ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ ก็คือจำนวน 2 เดือนนะครับ เดือนละ 5,000 นะครับ แบ่งเป็น 2 เดือนก็คือจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับผม โอเคครับผม วันนี้นะครับผมมีข่าวสารมานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับคนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาด ข่าวสารต่างๆ จากทางช่องนะครับผม วันนี้ผมไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ